ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้ผมนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองชิมนะครับผม โอ้ นี่นะครับ สวัสดีครับกลับเข้ามากับผมคือเก่าเนาะทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่สอนมานะครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูปลายปีกไก่ทอดกรอบทอดจังได๋ให้มันกรอบๆนะครับเฮ็ดกินกระแซบเฮ็ดขายกระรวยนะครับขายตอนละบาทนะครับผมส่วนประกอบแล้วก็มีปลายปีกไก่นะครับแป้งอันทอดกรอบนะครับผมแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสไก่นะครับผมแล้วก็พริกไทยนะครับผม เอาเด้อผมสิบอกวิธีการเฮ็ดนะครับผมว่าเฮ็ดจังไดขั้นตอนแรกนะครับผมสิเริ่มการหมักไก่ก่อนนะครับผมสิเอาน้ำปลาลงไปหมักไก่นะครับผมนั่นล่ะเฮาเทลงไปโลดนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผม คลุกเสร็จแล้วเด้อเฮาเฮ็ดจังไดอย่าเพิ่งเอาไปทอดนะครับเฮาเอาไปหมักทิ้งไว้15นาทีนะครับ ต่อไปนะครับระหว่างรอไก่หมักนะครับเฮาเตรียมแป้งนะครับใส่แป้งทอดกรอบลงไปโลดนะครับอย่าเอามาท่าหนาเด้ออย่าหาทำนะครับผมจากนั้นนะครับตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับผมนั่นละโอ้ยแล้วก็ ผงปรุงรสต่อเด้อนะครับผมสูตรนี้นะครับผมบอกเลยว่าแซ่บผมบอกเลยแล้วก็ตามด้วยพริกไทยอันที่เฮาโขลกไว้หยาบๆนะครับผมคนทุกอย่างให้มันเข้ากันคนส่วนผสมแป้งให้มันเข้ากันดีก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนั่นล่ะคนไปโลดเฮาคนหมุนวนตามเข็มนาฬิกาก็ได้หรือไม่ก็หมุนรอบคือ3รอบนะครับผมจากนั้นผมก็สิเริ่มเติมน้ำนะครับการใส่น้ำนี่ผมสิบ่ใส่หลายนะครับใส่จักหน่อยก่อนนะครับผมเฮาก็คนให้แป้งมันเกาะกับน้ำก่อนนะครับผมอันแบบจังใดน่ะให้มันแข็งๆนะครับผมแข็งๆก่อนเด้ออย่าฟ้าวใส่หลายมันสิลวงน้ำนะครับผม พอจากนั้นนะครับผมก็จะเติมลงไปอีกเทื่อนึงนะครับผมนั่นล่ะครับเติมลงไปโลดแล้วก็คนให้มันละลายนะครับขั้นตอนนี้นะครับผมใจเย็นๆเด้อคนแป้งนะครับผมใจเย็นๆคนให้มันแตกเข้ากันดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เอาเด้อฮอดเวลาแล้วหมักไก่ครบ15นาทีนะครับเอาไก่ลงมาใส่แป้งที่เฮาเตรียมไว้เลยนะครับผมใส่ลงไปโลดนะครับใส่เสร็จแล้วเฮาก็ยำตุ่มเปะตุ่มปะตุ่มเปอะตุ่มเปอะยำตุ่มตุ่มยำลงไปนะครับผมยำให้ไก่กับแป้งเข้ากันดีนะครับปานว่าส่วนหนึ่งของหัวใจนะครับผมนั่นละโอ้โห พอยำเสร็จแล้วนะครับเฮาก็เตรียมหยังต่อไปเตรียมทอดเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอย่าหาทำกินดิบนะครับผมข้างกระทะนะครับผม เคล็ดลับคาร์บอเลตนะครับผมน้ำมันต้องร้อนนะครับใส่ น้ำมันให้มันท่วมกระทะนะครับผมอุ้ยบ่แม่นท่วมกระทะใส่จักเครื่องกระทะนะครับผมนั่นล่ะนะครับใส่ลงไปโลดระหว่างทางนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วนะครับเราต้องเฮ็ดอีหยังบ่แม่นยืนเต้นนะครับผมเอาไก่ลงไปทอดเด้อระวังน้ำมันฟงเด้อระหว่างทอดนี่เราใส่ไฟกลางๆนะครับผมเท่านั้นเด้อใส่ไฟกลางเท่านั้นนะครับค่อยๆหยอดไก่ลงไปทีละตอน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 นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ระหว่างหยอดไก่นะครับผมอย่าคันมือนะครับผมอย่าเอาตะหลิวฟ้าวมากลับไก่เด้อแป้งมันสิติดกระทะสิบ่แซ่บนะครับผมนั่นล่ะนะครับผมเฮ็ดตามผมนี่ผมบอกเลยขายดีนะครับผมเอาเด้อทอดไก่มาฮอดเครื่องทางแล้วนะครับผมไก่เริ่มสุก ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผมกรอบแล้วนะครับเฮาก็โอ้โหยดมดื่มด่ำดมดอมน้ำกลิ่นหอมกับทอดไก่นะครับปลายปีกของเฮานะครับแซ่บๆนะครับผมนั่นล่ะค่อยๆพลิกค่อยๆทนุถนอมมันเด้อนะครับผมอาหารทุกอย่างนี่ถ้าเฮ็ดด้วยใจนะครับผมบ่แม่นเฮ็ดด้วยมือนะครับโอ้ยเฮ็ดด้วยมือตัวนะครับออกมานะครับมันก็แซ่บนะครับผมทอดให้เหลืองๆเลยเด้อ นั่นละทอดมาฮอดจนเหลืองกรอบสุกพอดีอย่าจกกินคากระทะมือสิโพงนะครับตักขึ้นมานะครับใส่กระซ้อนบ้านเฮานะครับทุกอย่าง20 บาทนะครับผมตักเสร็จแล้วก็เอาไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับนั่นละโอ้ยนั่นละผมอยากขายทั้งถาดนะครับผมขายตอนละบาทนะครับผม
เรียบร้อยนะครับผมปลายปีกไก่ทอดกรอบๆนะครับผมหากมักเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจผมนำเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาเด้อมากินนำข่อยเด้อครับผม
เดี๋ยวผมสิลองชิมนะครับผม โอ้ นี่นะครับ กรอบ กรอบอีหลีนะครับผมสูตรนี้นะครับ